ตลาดเนี่ยปิดวันศุกร์ไปแบบร้อนแรงเลยก็คือ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยปิดที่ ห้าพันยี่สิบหก จุดนะคะก็คือถือว่าแตะระดับ ห้าพัน ได้อย่างรวดเร็วเลยถือเป็น year to date ที่ค่อนข้างร้อนแรงสำหรับหุ้นสหรัฐนะคะก็คือผ่านมาไม่ถึงเดือนครึ่งเนี่ยขึ้นมา ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะกลับมาพบกับรายการ XAM Wealth Compass นะคะสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่า agenda หลักเนี่ยก็ ตลาดเนี่ยปิดวันศุกร์ไปแบบร้อนแรงเลยก็คือ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยปิดที่ ห้าพันยี่สิบหก จุดนะคะก็คือถือว่าแตะระดับ ห้าพัน ได้อย่างรวดเร็วเลยถือเป็น year to date ที่ค่อนข้างร้อนแรงสำหรับหุ้นสหรัฐนะคะก็คือผ่านมาไม่ถึงเดือนครึ่งเนี่ยขึ้นมา ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ โดยที่จริงๆโดย stat อะค่ะ ภาพรวมผลตอบแทน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ในระยะยาวเนี่ยมันควรจะทำผลตอบแทนได้สักประมาณปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่นี่ผ่านมาแค่ประมาณหนึ่งเดือนครึ่งเนี่ยขึ้นมาละ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นเนี่ยช่วงเวลาอีกประมาณ สิบ เดือนครึ่งที่เหลือเนี่ยถ้าปีนี้เป็นปีที่ดีกว่าปกติก็คือหุ้นขึ้นแบบมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ยังมีโอกาสให้ไปต่อได้แต่กลับกันถ้าปีนี้เป็นปีปกติเนี่ย upside หลังจากนี้อาจจะไม่ได้ร้อนแรงมากเพราะนั้นเราอาจจะต้อง selective buy เช่นถ้าเราลงทุนหุ้นอเมริกาเนี่ยอีกวิธีหนึ่งก็คือเราอาจจะไปเลือกกองทุนหุ้นโลกที่มี character ของความ blend ก็คือเหมือนกับว่าไม่ได้ concentrate แต่หุ้น growth Mag เซเว่นนะคะเช่นเราอาจจะเลือกไปลงทุนกองแบบ ที เอ็ม บี จี คิว จี กองหุ้นโลกยอดฮิตหรือกองแบบภัทร เค เค พี จี เอ็น พี ที่เป็นกองหุ้นโลกที่มีการ diversify อ่ะหรืออีกทีหนึ่งถ้าใครเป็นสายที่แบบกังวลเรื่องแบบ geopolitics risk แล้วก็ชอบ value อ่าน Graham อ่าน Buffett เราเลือกกองทุน เอส ซี บี พี จี เอฟ ที่มันลงหุ้นโลก value character เพราะว่าทำ performance ได้ค่อนข้างดีในระยะยาวหรือเราเอาแบบยาสามัญประจำบ้านเลยลง เอ็ม เอส ซี ไอ World ก็ได้ก็คือมีกอง เอส ซี บี World กับ ที เอ็ม บี ดับเบิลยู ดี อี คิว ค่ะนอกนั้น ยุโรปเนี่ยเริ่มเห็นสัญญาณที่ดีแล้วก็หุ้นใหญ่ๆในยุโรปเนี่ย performance ค่อนข้างดีเพราะนั้นจริงๆยุโรปเนี่ยยังเชื่อว่าเป็น region ที่แบบมานอกสายตาเพราะเศรษฐกิจเนี่ยดูดีขึ้นเรื่อยๆผ่าน bottoming ไปละต่างกับจีนที่แบบมันยังไม่เห็นการแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างในระยะยาวเพราะนั้นยุโรปเนี่ยผ่านช่วงแย่สุดไปละกำลังดีขึ้นแค่ยังไม่ได้ดีเต็มที่แล้ว valuation หุ้นเนี่ยยังค่อนข้างถูกเพราะนั้นยุโรปเนี่ยใครรับความเสี่ยงได้แล้วมันถูก under own หรือถือครองน้อยเกินไปโดยนักลงทุนต่างชาติด้วยถ้าคนกลับมา call ยุโรปกันเมื่อไหร่เนี่ย upside อาจจะเยอะกว่าอเมริกาหรือญี่ปุ่นส่วนญี่ปุ่นเนี่ยคือมันเป็นโอกาสที่แบบเป็น obvious opportunity ทุกคนพูดถึงกันละเพราะนั้น upside จากเนี้ยอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ถ้าใครลงญี่ปุ่นแบบ unhedged เนี่ยมันมีโอกาสได้ เอฟ เอ็กซ์ gain จาก Japanese yen เพราะนั้นเนี่ยถ้าเราชอบหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยเราอาจจะซื้อเป็นพวก structure note หรือกองทุนที่เป็นแบบ mid small หุ้น value ได้เพราะว่า expected upside เยอะกว่า forward พี อี ไม่แพงเท่าส่วนฝั่ง Asia อี เอ็ม เนี่ยก็ต้องแชร์ตรงๆว่าถ้าใครแบบมอง secular trend เลยอินเดียเนี่ยเป็นโอกาสที่ไม่อาจปฏิเสธได้แต่มันเป็น obvious opportunity เพราะนั้นเนี่ยพอ forward พี อี มันระดับหนึ่งแล้วแล้วทุกคนรู้ว่ามันดีเนี่ย upside ในระยะสั้นกลางอาจจะไม่ได้เยอะมากผลตอบแทนทบต้นต่อปีในระยะยาวหุ้นอินเดียก็อาจจะปีละสักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แต่เช่นกันถ้าใครรับความเสี่ยงสูงปี๊ดแล้วเห็น cycle ที่มันเริ่มฟื้นตัวเนี่ย South Korea หรือว่าเกาหลีใต้เนี่ยเป็นดัชนีที่น่าสนใจมากเพราะว่ารายได้มันค่อนข้าง relate กับกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์และ hard tech ก็จะมีกอง เอส ซี บี เค อี คิว ที จี ค่ะนอกนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นสัปดาห์ที่แบบเดี๋ยว มันจะเป็นช่วงเหมือนกับปิดวันหยุดเนาะเพราะนั้นหุ้นจีนหุ้นเวียดนามอะไรพวกนี้ก็จะปิดก็ตลาดก็อาจจะไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรมากค่ะนอกจากนั้นเนี่ย Week เนี้ยมันก็จะมีประกาศเงินเฟ้ออเมริกา ซึ่งเงินเฟ้อเนี่ยเราเชื่อว่ามันมีโอกาสตามคาดหรือต่ำคาด ถ้าเราดู leading indicator เงินเฟ้อเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าค่าเช่าใหม่สำหรับคนที่เพิ่งไปทำสัญญาเช่าใหม่เดือนมกราเนี่ยมันเริ่ม drop ลงแล้ว เพราะนั้นน่ะแรงกดดันเงินเฟ้อเราเชื่อว่าจะลดลง ซึ่งก็น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีกับเฟดเนาะที่อาจจะเริ่มลดดอกเบี้ยได้กลางปีนี้ และปีนี้เฟดก็อาจจะลดดอกเบี้ยได้สัก สองสาม ครั้งรวมๆเนี่ยตลาดก็น่าจะยังไปต่อได้ เพราะนั้นถ้าใครรับความเสี่ยงสูงปี๊ดเนี่ยหุ้นกลางเล็กเมกาเนี่ย week นี้อาจจะไปต่อ ซึ่งซึ่งถ้าหุ้นกลางเล็กเมกาไปต่อได้เนี่ยเราอาจจะ go with the flow ไปก่อนสำหรับคนที่มีการลงทุนแล้วแล้วสะสมมาก่อนหน้านี้สัก สองสาม เดือนค่ะ
การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน